นี่ครับหน้าตาดูไม่ได้เลยนะครับผม ดูหน้า <laughs> ดูงวงดูงวงดูงวงตะวัดดูโชว์โชว์โชว์เว้ยเว้ยมาเต็มที่ไปเลยพ่อโอ้ยดัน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  โชว์กำลังนะครับดูครับดูครับ โอ้ตีลังกาโอ้ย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 ดูสิดูสิดูสิตุ้ม โอ้ยดูสิโอ้ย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 สบายเลยเกินพ่อโอ้เย็นมากพ่อหนูชอบฝนตกอย่างนี้พ่อหนูชอบมากดูสิดูสิโอ้ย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  โอ้ยชอบมากชอบมาก โอ้ยดูสิโอ้ยพ่อโอ้ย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  พ่อมาเล่นกับหนูไหมพ่อ โอ้ยพ่อมาเล่นกับหนูไหมพ่อมาเล่นกับหนูไหม โอ้ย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 พ่อมาเล่นกับหนูไหมโอ้ยโอ้ยพ่อหนูถูต้นไม้ก่อนพ่อโอ้ยโอ้ตุ๊ตาโอ้ยโอ้ยพ่อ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 โอ้ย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 สนุกมากพ่อโอ้ย โอ้ยหนูมีความสุขจังเลยพ่อ โอ้ย ลุกแทบจะไม่ไหว ฝนตกครับดูครับเดี๋ยวดูหน้าตาเป็นยังไงดูหน้าตาเป็นไงหันหน้ามานี่สิดูหน้าตาที่โว้ยหันมาแรงยังเลยมอมแมมมากมอมแมมมากตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วไปหาเพื่อนเล่นนะครับ ดูครับเดี๋ยววิ่งมาอีกหนึ่งรอบ ไปแล้วนู่นไปแล้ว ไปแล้วไปหาที่เล่นไปหาที่ถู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 โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ชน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  ไม่เอาด้วยไม่เอาด้วยที่โคลนเยอะซะเหลือเกินไปเปิดโคลนมาแล้วเธอเนี่ยดูสิดูสิ บุญยังทำอะไรแบบนี้บุญ ไปเล่นเลยไปเล่นไหนก็ไปเลยไปไปไป
<laughs> วันนี้ฝนตกนะคะ หนูก็จะมอมแมมประมาณนี้นะคะ เล่นน้ำฝน อุ๊ เอาเต้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจ้าเอวมา
เต้นติ้ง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  ติ้ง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 เออเต้นดูดูดู
ผมมา
ติ้ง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 เออเอาเต้นอ่ะ
กันนั่นแหล่งต้องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมมา
เต้นติ้ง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 
ไต่หน้าประสงค์
ติ้ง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 เออเต้นดูหนูเต้นนะคะหนูเต้น
อย่างได้สักอย่าง โอ ดูสิดูสิ ไปเลยไปเลย
เวียนหัว
ไปบุญไปยังไม่เล่นยังไม่ไป
มึนมึน
เรายังไม่ได้ผมมันโต
ฝนตกลูกฝนตก
ไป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 ยึดผูกมือไว้ผูกไว้
อ่ะติ๊งติ๊งอีกไหม โอ้ ชวนพ่อเล่น
ผูกไว้ผูกไว้ผูกไว้
พ่อไม่ยอมมาเล่นกับหนูเลย โอ้โหมีการเตะโอ้โหโอ้โห เอาทุกท่าเลยค่ะ ไหนเต้นดีๆหน่อยลูกเต้นดีๆหน่อยค่ะ เด็กๆดุกดิกไม่อยู่กับที่นะคะเล่นอย่างเดียว โอ้วินวินวิน จะเตะพ่อ เอ๊ะใช้ขาเตะ อ๋อแกะเชือกแกะเชือกนะคะ จะแกะเชือกช่วยพ่อมัด ความน่ารักของน้องนะคะหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะดูนะคะวิ่งอ้อมเลยนะคะดีใจมากเลยตอนนี้พ่อกี้ตัดอาหารมาถึงแล้วนะคะ อ้อมมารอบที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ยโอ้โห เอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้ว ดีใจดีใจดีใจมากเลยได้เล่นน้ำฝนอีกแล้วนะคะ วิ่งอ้อมคอกเลยนะคะ วิ่งวอร์มร่างกายเรา โบโบโบ โอ้โหหาเพื่อนเล่นนะคะหาเพื่อนเล่นดูนะคะดูนะคะโบโบ หนีลูกหนี ดีใจอะไรมากเลยดีใจอะไรจังเลยนะคะเด็ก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 น้อยของเราดีใจได้เล่นน้ำฝนนะคะ โอ้ พ่อ ได้เปลี่ยนชุดแล้ว เตะเต็มเต็มเลยเตะอยู่นู่นกระเด็นมาเต็มเต็มเลยเต็มเสื้อผ้าเลย ฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เตะเตะส่งเสียงพ่อมาเล่นกับหนู
ดื้อมา
ใจ ใจเสียง
ชนกันมา
ขี่หลังเลยพ่อ
มานี่
โอ้ดีใจมากเลยโอ้สำเร็จสำเร็จนะคะเตะคอกเรียกพ่อกี้เข้ามา
นอนลง นอนลง
นอนนอน
นอนลง
นอนลงนอนลงก่อน
นอนลง นอนลง
นอนลงก่อน
นอนลงก่อนนอนลง
ไหนครูฝึก
นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงนอนลง
เด็กคนนี้
นอนลง
ที่ดาว
นอนลง นอนลงเร็วนอนลง นอนลง นอนลง
ไม่ได้ฝนนะไม่ได้ฝน
นอนลงฝนตกแล้วนอนลง นอนลงสิจะฝึกให้นอนหรือไง นอนลง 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 ทำไมไม่นอน ทำไมมาหันตูดใส่งั้นน่ะนอนลง
ไม่พอใจอย่างแรง
นอนลง นอนลง มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ตั้งหลักตั้งหลัก
สงสัยอะไรสงสัยอะไรอยากเพื่อนเล่น
ตัวสูงกว่าพ่อแล้วนะคะตอนนี้
ที่ดื้อหนูหาเพื่อนเล่นหนูหาเพื่อนเล่นพ่อ โอ้มีมวยด้วย
อ่ะเต้นเต้นอ่ะไหนเต้นแบบไหน
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 จะลองกำลังโอ้ยจะลองกำลัง โอ้ยจะลองกำลัง
ฝนตกปลอยๆนะคะ
เออมากับพ่อโอ้ยมาลองมามาดันใครจะชนะมา
โอ้ไม่รู้ฝนตกละ
มาเร็วมานี่ มานี่
ตกแล้วตกแล้วตอนนี้ แม่ก็ลบฝนก่อน
ถอยไป
ดู
ถอยไป แรงเยอะเฮ้ยเอามาชนะเอาแรงเยอะบุญ มานี่บุญ บุญ บุญ แหมลุกเลยนะฝนตกเนี่ยลุกเลยนะ
เล่นนะคะเล่นน้ำฝน เล่นจนแฉะหมดเลยนะคะน้องจะวิ่งเล่น
ไหนขาหลังไปไงโอ้ไม่ดื้อวันนี้ขาหลังไม่ดื้อขาหลังไม่ดื้อไม่มีเตะโอ้ยเก่งมากไม่เตะขาหลังเก่งมากลูกสาวพ่อเก่งมาก เก่งมากลูกสาวพ่อเก่งมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเต้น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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อจะมาหาเรื่องหนูแล้วพ่อ พ่อจะหาเรื่องหนูแล้วพ่อ พ่อจะมาหาเรื่องหนูนะโอ้ยอย่าชนพ่อโอ้ยอย่าชนพ่อมันหอมเลยอ่ะโดนหอม โดนหอมเลยอ่ะโดนหอม โดนหอมเลยอ่ะ ไหนไหน ไหนหอมแก้มหอมแก้ม หอมจังเลยคนนี้นี่เด็กคนนี้โดนหอมแก้มโอ้ไม่ให้โอ้หอม
โอ้ย
มันหอมมันหอม
หยอกหยอก
มันหอมมันหอม โดนหอม มันหอมลูกสาว โดนหอมอีกแล้วตอนนี้ลูกสาวโดนหอมอีกแล้ว
โอ้ค่อยขาละค่อยขาละ
โอ้ พ่อหอมหนู ไหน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 พ่อหอมอีกแล้ว หอมแล้ว เฮ้ยไม่ให้หอมไม่ให้หอม อ่ะสูงขาสูงขาสูง สูงขาสูงสูงขาสูง โอ้ยโอ้ยทำมาใกล้สูงขาสูงสูงขาสูงสูงขาสูง โอ้ยเด็กดื้อ วันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ที่มา รับชมอยู่ในขณะนี้ครับผม นี่ก็โหดูที่เต็มตัวเลยครับ โอ้มา เต็มเลยคนเดียวอ่ะ โอ้ลองกำลัง ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ทำ อะไร
ดูซ้ายขวาเลยนะ
ถอยอะไร แทงเขาไหนแทงเขาไหนเขายังไงเขาหน้ายังไงลืมยังตีเขา ตีเขา ไหนแทงเขายังไงแทงเขาลืมแล้ว ไหนแทงเขายังไงแทงเขาลืมแล้วโอ้ลืมแล้วหนูลืมหมดแล้ว
เด็กดื้อก็จะประมาณนี้นะคะจะ
มีแต่ฟาดหางอย่างเดียวพ่อ มีแต่ฟาดหางอย่างเดียว ฟาดหางยังไงฟาดหาง
ไม่ค่อยอยากทำนะคะเด็กดื้อของเรา
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเล่นเต็มที่เลยโอ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้ย มันหอมอีกแล้วมันหอมอีกแล้วเด็กคนนี้นี่มันหอมไปจับเด็กคนนี้นี่ มันหอมไปจับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จบคลิปเพียงนี้ครับฝนตกแล้วสวัสดีครับ thank you very much บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะฝนตกแล้วนะคะ
สวัสดีครับใบบุญมานี่
Thank you very much for watching ขอบคุณค่ะ
มานี่ สูงมาสูงมาสูงโอ้ย สวัสดีจ้าสวย
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ให้น้องใบบุญด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว